ของศิลปินทั้ง 6 ท่าน บอกเลยว่าในงาน concert จริงๆกับ StageFighter นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 และ 7 กุมภาพันธ์นี้เนี่ยยังมีความแซ่บอีกเพียบรอให้ทุกท่านเนี่ยได้มาชมกันนะครับ เอาล่ะและตอนนี้นะครับเราได้เวลาที่จะมาพูดคุยแล้ว ถึงรายละเอียดต่างๆ กับ concert ครั้งนี้ StageFighter นั่นเองนะครับพี่เบน ชลาทิศนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อกี้เนี่ยถือว่าเป็นการปะทะอารมณ์แบบอุ่นเครื่องกันที่แซ่บมากอ๋องขอถามพี่ชอตก่อนเลยครับ ที่มาที่ไปของ concert ครั้งนี้คืออะไรครับพี่ครับ
ค่ะก็ 10 ปี Atimeshowbiz นะคะปีนี้เข้าปีที่
ครับ
11 แล้ว แล้วก็ concert นี้จะเป็นโชว์แรกของปีหน้า เราก็คิดกันว่าเราจะทำอะไรกันดี เพราะว่า Atimeshowbiz เนี่ยทำ
ครับ
concert ทำโชว์มาสารพัดสารพันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะร็อกก็แล้ว
ลูกทุ่งก็แล้วพ็อปก็มี
พ็อปแล้วกล่อมกรุงก็แล้ว concert ที่เป็นแบบของดาราก่อนแล้วนะคะก็ทำมาทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยจะทำอะไรดี
ครับ ครับ
เราก็เลยคิดว่าเรามาเล่นของแปลกกันดีไหม
อันนี้ถือว่าเป็นของแปลกเหรอครับ
ก็เมื่อกี้อ๋องไม่สังเกตเหรอคะตอนที่เรานั่งดูกันเนี่ยเนาะอีกนิดนึงถ้าพี่เป็นนักวิทยาศาสตร์พี่จับมันใส่ขวดโหลดองไว้ดูเล่นแล้วอีพวกเนี้ย
ครับ เพื่อเป็นการดูว่าเฮ้ยโครโมโซมเกิดอะไรขึ้น
มันประหลาดอ่ะ
แต่เป็นประหลาดที่แซ่บมากนะครับนาย
คือบนเวทีนี้นะคะ ถ้าจะมีคนปกติอยู่พอจะปกติอยู่บ้างก็มีน้องกันแหละ
ครับ โอ้โห
แต่เดี๋ยวค่ะบังเอิญซวยค่ะ น้องกันเป็นสิ่งปกติสิ่งเดียวที่อยู่ท่ามกลางความไม่ปกติ อีกันก็เลยไม่ปกติ
ตามไปด้วยเข้าเมืองตาหลิวกันก็ต้องหลิวตาตามจ้ะ
ใช่ครับ
มันเลยกลายเป็นตัวไม่ปกติที่สุดอยู่ตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าคือจริงๆเนี่ยในสคริปต์เนี่ยเขาเขียนแบบเชิดชูมาแบบดีงามยาวเป็นเนี่ยเห็นไหมคะเป็นหน้ากระดาษเลยว่า
นาย ครับ ครับ
พี่ชอตจะต้องตอบว่าเพราะว่าบรรดานักร้องทั้ง6คนนี้แสนสุดจะดีงาม
จ้า
ในแง่ของพลังเสียงการร้องเพลงหรือแบบการเป็น
ครับ
entertainer ต่างๆๆก็ขี้เกียจพูดแล้วอ่ะมันพูดกันมาเยอะแล้ว
ครับ จ้า
ถามว่าในเรื่องของการร้องเพลง มีใครสงสัยไหมคะส่งเสียงดังๆหน่อยสิ ว่าเขาร้องเพลงกันเด็ดขนาดไหนโอเคเปล่า
โอเคไหมจ๊ะอันนี้เราเชื่อมั่นอยู่แล้วนะ
โอเคเปล่าคะ อ่ะกรี๊ดดังๆหน่อยสิ
เออ
นี่แค่กินให้กันคนเดียวนะ
หรอจริงหรอ
เออ
ไม่กินให้คนอื่นเลยเหรอจ๊ะ
ไปอิจฉาเขาวะดิ
เอาขอเสียงให้ทั้ง6 คนได้ไหมจ๊ะ
พี่
ทุกคนครับพี่ทุกคน
เธออิจฉาเขาวะดิ
พี่ชา
โธ
มีของกิน่ตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ย concert นี้เราอิ่มแน่
จริง
ไม่ต้องห่วงหลังเวทีสบายแน่
ถูก ผมเคยอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นมาครับนายตราบ่ใดก็ตามถ้ามี
โธ
ก็ยังคงรักต่อไปเนี่ยคือด้วยความที่ คือ ต้องบอกว่าพี่แก้มเป็นคนที่แบบ ไม่มีอะไรที่ ที่ไม่ดีเลย
ดีมาก
เออ แล้วที่ดีล่ะครับ
นะฮะ ที่ดีก็มีน้อยครับผม
การ
พี่แก้มผมพูดเล่น
นี่ StageFighter หรือ Stage Lover ฮะ
ครับ
เออ พอเมื่อกี้ ตอนที่มีการร้องเพลงคู่กันแก้มอยู่บนเวทีกันเดินมาอย่างกับเจ้าบ่าวเดินมาหาเจ้าสาวนะ สายตาเธอสองคนน่ะ
มันเป็น blocking
มันเนื้อเพลงพี่เราต้องอิงตามเพลง
มันเกินเลย
ครับผม
ไม่
เออสรุปจะรักกันหรือสู้กันลูก
มันเป็น blocking สู้ค่ะ
สู้ครับสู้ครับ
เออ
ไม่จริงๆเราต้องบอกว่าเราทั้งสองคนมาจากเวทีเดียวกัน แล้วก็สนิทกันมาก
ครับ
ก็จะบอกว่าเราไม่รู้จะสู้เรื่องอะไรจริงๆสำหรับแก้มเพราะแก้มเป็นผู้หญิงที่บอบบางแล้วก็แบบ
ใช่เปล่า
น่า
บอบบาง
พี่เชื่อนะดูจากรูปร่างแก้มแก้มก็บอกบาง
ครับ
ใช่ค่ะพี่อ๋องเพราะฉะนั้น
จริงๆ จ้ะ
แก้มจะสนิทกับกันเพราะฉะนั้นแก้มจะรู้เรื่องกันเยอะมาก
เออเอาแล้ว
ถ้ากันทำอะไรแบบว่าพี่หรืออะไรอย่างนี้พี่ก็ดี
ผมไม่กล้าว่าพี่แก้มหมดแล้วครับพี่แก้มไม่มีอะไรที่น่าว่าเลยนะครับคือพี่แก้มดีทุกอย่างหุ่นเหินสีผิวทุกอย่างดีอยู่แล้ว
เออ
ผมจะไปกล้าว่าอะไรพี่แก้ม
การบางครั้งเราต้องการความจริงใจบนเวทีนี้เหมือนกัน
ครับผม แต่เขาสวยขึ้นมาล่ะ
สวยขึ้น
ตั้งแต่เวทีเดอะสตาร์ปีอะไรนะ
ปีสี่ค่ะ
ปีสี่ เมื่อก่อนปีสี่เป็นยังไง
ก็สวยแบบนี้
ผมหยิกหยิกจำได้ไหมฮะผมหยิกหยิกอ้วนๆตัวดำๆทุกวันนี้เป็นไงครับ
เหมือนเดิม
สวยขึ้
สวยขึ้นสวยขึ้นเปล่า
น
เห็นไหม
โอเค
เออ
สวยขึ้นตั้งแต่มีแฟนเหรอครับ
เออหุย แก้ม
ห้ามบอกเหรอขอห้ามบอกโทษ
พี่ชอตครับพี่ชอตรู้ข้อมูลนี้มาก่อนไหมครับพี่ ผมอยากรู้จริงเหรอลูก
ไม่มีพี่อ๋องเราสนิทกันพี่อ๋องเรารู้ดิ
บางทีพี่ก็ไม่รู้เพราะแก้มก็ไม่น่าจะบอกพี่
ไม่มีสักพักจูงลูกมาปุ๊บ
เอาล่ะดังนั้นคู่นี้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันบนเวที
ไม่
concert บอกเลยว่า
ครับผม
แซ่บแน่นอน
แน่นอนค่ะ
คือเป็นว่าคู่เราเป็นคู่ที่อายุน้อยสุดครับ
เป็นน้องใช่
ครับ
ก็คิดว่าเรื่องของแรงกำลังอะไรเงี้ยก็คงจะ พอสู้ได้นะครับก็อย่าลืมอ่อกกำลังกายเยอะนะครับผมจะได้มีแรงไปสู้บนเวทีกัน
ขอโทษค่ะพี
มันหันไปฉกมันหันไปฉกคนอื่นแล้วไหม
ถูกนี่ไง
อสรพิษจริงๆ
อย่างที่นายบอกเลยครับว่าไม่ได้คู่กันอย่างเดียวมีข้ามลายกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับนี่คือสุภาพบุรุษอสรพิษและแมงมุมพิษสุปราโนนั่นเองมาต่อที่อีกคู่หนึ่งครับอันนี้ก็แซ่บไม่แพ้กันเมื่อกี้ก็พุ่งทะยานเสียง18หลอดเหมือนกันนะครับสาลิกาลิ้นไฟพี่คิมและพยัคฆ์ร้ายสายรุ้งอ่ะพี่เบน ชลาทิศครับ ยังไงครับพี่ เดี๋ยวให้พี่เบนพูดก่อนถึงความรู้สึกที่มาขึ้นเวทีนี้โดยเฉพาะจะต้องมาเจอกับพี่คิมครับ
เออ เอาแบบจริง
ตาเหยียก
ๆ หรือว่าเอาแบบตามสคริปต์นะครับ
เอาแล้วแต่พี่เลย
คือหลาย ๆ ท่านก็รู้อยู่แล้วเบนคิมก็เจอกันบ่อยนะครับแต่ว่าความรู้สึกเราเอาโดยเนื้อแท้แล้วก็ได้เจอกับนักร้องสมัยโบราณ
ครับ
ว่า ช่วย ๆ ประคองกันไปแล้วกัน
อ๋อ
ครับ
เพราะไม่รู้ว่าท่านจะไหวหรือเปล่าอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้ยังเมื่อตอนกลางเพลงเห็นไหมที่ยื่นหน้ามาหากันไม่ใช่อะไรท่อนต่อไปร้องอะไรวะเบน
จ้ะ อ๋อเหรอ
นี่นะ
จริงๆ อยู่ดีๆก็ลืมได้สามารถอ่ะก็เป็นนักร้องแบบแต่ละกี้ว่าอะไรนะนักร้องยุคโบราณ
ลืมอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ปะคะเราก็ได้ขึ้นมาไฟท์กับนักร้องในร่างกระเทยโบราณ
เออ
เครียดนี่สำหรับ concert นี้พี่คิมเตรียมตัวดีนะฮะ
ครับ
ทานไอ้นี่ด้วยอะไรนะน้ำมันตับปลาหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวจำเนื้อไม่ได้
ต้องการโอเมก้า 3 ในการเยียวยาสมองนี่เลยครับพี่คิม
หมอบอกว่าอย่ากินทีละเม็ดเพราะว่าร่างกายไม่ค่อยดูดซับอะไรทั้งนั้นให้เปิดกระโหลกแล้วเทไปทั้งขวด
พี่คิมจ๋าจะต้องมาปะทะกับคุณเบน ชลาทิศที่เป็นน้องรักเหมือนกันอันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดี
ขยายความเพิ่มเติมหน่อยพี่
ก็รู้สึกดี แต่ ขอบอกก่อนว่าจริงๆเราสองคนเนี่ยไม่คิดว่าจะคือด้วยความการร้องขึ้นเสียงสูงแล้วก็จะขึ้นเสียงสูงในระดับเดียวกัน
ครับ
ครับ
ไม่มีใครข่มใครแต่ว่าถ้า
นี่ยังไม่ข่มอีกเหรอ
แต่ถ้าข่มจริงๆขอเล่าข้างหลังอีนี้ขึ้นก่อน
ไม่มีเสียงเลย นี่ตอนเช้าพี่แอมดังแล้วไม่มีเสียงเลยแล้วประโยคแรกที่แกร้องออกมาคืออะไร
ทำใจอยู่นานนั้นนะ
เออ
และเป็นคือประโยคแรกที่มันร้องเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ประโยคแรกที่มึงพูดคืออะไรคะคุณ
อีสัตว์ไหนบอกไม่มีเสียง
เห็นไหม
ก็นางบอกว่ามึงจะเอากับกูอย่างนี้เลยเหรอมึงสู้กูเหรอ
เออ เออ
นี่จะหัวเราะอยู่ข้างหลัง
แต่เมื่อกี้ตอนพี่คิมกับเบนร้องนี่รู้ได้เลยว่ามดลูกพี่คิมเคลื่อนแน่นอน ระหว่างกำลังพ่นอูมีตกต่ำลงมา
อะไรนะอะไรต่ำ
มดลูกมันเคลื่อนลงมาต่ำแน่นอนพี่
อี
อ๋ออีอึ๋ง
เขาเรียกว่าคล้อย
เออ
กลอย
เวลาอาการที่เรากดเสียงต่ำลงมาเนี่ยในสรีระข้างในลักษณะทางกายภาพของเราจะคล้อย
ครับ ใช่ กลอยและฝ่อแล้วก็เก่า
No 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 สิอย่าเพิ่งสิยังไม่ฟอสิยู
อ๋อเหรอ อ๋อ
แนะนำให้ใส่อัน
อ่ะเห็นไหมว่าเขาก็มีการสับขาหลอกกันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงคู่สุดท้ายกันบ้างนางพญาดอกไม้เหล็กอย่างพี่แอมและเสียงพิฆาต100 โลคุณป๊อปครับ
คุณแม่
ครับ ถามพี่แอมก่อนรู้สึกยังไงบ้างครับได้มาเจอกันบนเวทีนี้
ตอนนี้เหรอคะ
จ้า
รู้สึกเจ็บตีนมาก ขอโทษค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยต้องชี้แจงนิดนึงพี่แอมมีการเดินขัดบ้างเล็กน้อยเพราะว่าไปทำอะไรมาออกอยากให้พี่เล่าเอง
ครับ
แบบพูดอะไรแบบให้เขาจินตนาการไปใหญ่เลยไปทำอะไรมาเดินขัด
ครับ
ไม่ใช่นะคะคือหกล้ม ทำ
เอ๊ะ
อ้าว
เป็นการบังลายไปหมดเลย
บังกันมากเลยคือพี่แอมนั่งกับพอดีเพราะพี่แอมตัวเล็กอีนี่มาใครเอากำแพงมากั้นไว้มี
ครับ
partition กั้นด้วยเหรอคะพี่คะมีแบ่งแยก
ต่อให้ ไม่มีผมนะพี่กิมต่อให้ไม่มีผมพี่ก็ไม่ได้อยู่ในสายตากันอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แกรู้ได้ยังไง
เดี๋ยวคนอย่างพี่ถึงไม่ได้อยู่ในสายตาแต่ถ้าสักครั้งหนึ่งน้องกันพี่จะอยู่ในสายเลือดของน้องกัน
การรู้สึกไงบ้างครับ
ครับผม
พี่คิมพูดมาพี่คิมเปิดแรงมากนะอย่างเงี้ย
ครับ เป็นเกียรติมากครับผมเป็นเกียรติมากแล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆทุกคน
เป็นเกลียด
<laughs> พี่ๆทุกคนแบบ
สักพักนึงทำทางคนแก่กัน
นะครับเอาล่ะ
พี่ๆทุกคนแบบน่าอยู่ด้วยฮะเหมือนเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยคุ้มครองเรา
ครับ อ๋อ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจไปอย่างนั้น
ให้เรา ปลอดภัยปลอดภัย
นะครับเป็นครั้งแรกในการทำพิธีกรที่ผมรู้สึกว่าผมควบคุมอะไรไม่ค่อยได้เลยจริงๆนะครับดังนั้นออกขอกลับมาถามพี่ชออีกหลายๆคนถามเข้ามาบอกว่าจะเห็นการ fighting ของแค่3คู่นี้หรือเปล่าหรือจะมีแบบเอ้ยมาเพิ่มเติมอย่างนี้
อันนี้มันก็ต้องรอดูกันใช่ไหมมันไม่ควรจะบอกอะไรทั้งหมดนะคะเพียงแต่ว่าณตอนนี้สิ่งที่บอกได้ก็แค่เพียงว่าบัตรจะหมดแล้วนะคะ
ครับ ใช่แล้วเมื่อกี้แอบสืบมาเหลือน้อยมากนะครับพี่ชอ
เหลือน้อยมากนะคะบัตรจะหมดแล้วค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้
คุณ
และ
พี่ชอ
เบนแล้ว
เข้าใจว่าน่าจะไม่มีการเพิ่มรอบนะคะ
พี่คะเบนรอเบนขึ้นมาก่อนแต่งหน้าเบนบอกเลยว่า
ครับ
อุ๊ย ช่วงนี้ต้องหาเงินดูแลลูกดูแลผัวด้วย
อ้าว
เพิ่มรอบเถอะครับ
เพิ่มรอบอะไรนะ
ป๊อปบอกว่าเรามีรอบที่ว่างก็คือรอบเที่ยงคืนวันอังคาร
ครับ
อีบ้า
ซึ่งตรงนั้นใครจะไปดูถามพี่ป๊อปก่อนเล่นไหวเหรอตรงนั้น
อะไรวะอ๋อง เอ้ยคนก็คุยกันเมื่อกี้กำลังสนุกอยู่เลยอะ อะไรวะอ๋อง
เห็นไหม
ควบคุมไม่ได้คราวหลังไม่ต้องเป็นพิธีกร
พี่ป๊อป อ๋องพูดเลยนะ
หาเหรอ
พี่จะให้อ๋องสู้ปะล่ะ
นี่ไงดูแววใต้นะ
แก้มเนี่ยรู้เรื่องกันเยอะอ๋องอ่ะรู้เรื่องพี่เยอะที่สุดเลย
อ๋องโอ้ยน้องรักของพี่
เห็นไหมพลิกลิ้นไปกับพลิกโรตีเลยทีเดียวนะครับนายครับเดี๋ยวให้นายฝากถึง concert นี้หน่อยหนึ่งครับ
ค่ะก็คงสั้นๆนะคะว่าไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆมันก็คงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาสนุกกันนะคะแค่แถลงข่าวก็ยังสนุกขนาดนี้วันจริงจะสนุกขนาดไหนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือย้ำจริงๆนะคะว่าไม่ว่าคุณเบน ชลาทิศแกจะต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวขนาดไหนแต่เราก็ยืนยันว่าเราไม่มีการเพิ่มรอบนะคะเพราะว่ามันจะมีนักร้องบางคนนะคะที่อาจจะยืนไม่ได้ครบทุกรอบเพิ่มไม่ไหว
ก็ไม่ต้องเดาว่าเป็นใครเนาะ
เนาะ
คือแหมพี่คะมันมีแบบ best before อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับ
คือบนเวทีนี้มันก็มีต่างเจนกันนะคะซึ่งพี่ก็ไม่อยากให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำว่าบางคนไปต่อไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่แอมดีใจนะ
คิดว่าสองรอบน่าจะพอ
แอมดีใจนะที่มีคิมด้วย เพราะว่าเวลา
คุณพี่คะ
รู้สึกดีอยู่เป็นเพื่อนกัน
คุณพี่คะน้องไม่เกี่ยวตะกี้นี้พี่ชอดบอกว่าถ้าไปต่อไม่ไหว คุณพี่น่าจะไปสู่สุคติเลยอย่าพาน้องไปด้วย
คุณพี่ คือ
คุณพี่อย่าพาน้องไป
คุณพี่เนี่ยกะว่าคุณพี่จะไม่แชร์ยิตแล้วคุณพี่จะข้ามไปเชงเม้งเลย
เออ
ค่ะ
นะครับ
นะคะแค่ชงให้มันตบกันก็สนุกแล้ว
จริงพี่เราเป็นฝ่ายชงเรานั่งดู happy สุดนะครับอ่ะยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ
ดู เราได้ทำบุญกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับซึ่ง